อีปูสังกะสาอีญาสังกะสีมั้งครับ <laughs> เห็ดเผาะตัวครับนี่ นี่เด้ครับ นี่ครับดอกหนึ่ง นี่ครับนี่ครับ พี่น้องเห็นบ่ครับ นี่พี่น้องนี่ อันนี้ดอกน้อยๆนึงเอาไว้นี่ครับ สองดอกครับผม โอ้ยอยู่ใต้ใบไม้ครับ ได้หลายแล้วครับ <laughs> ว่าสิเฮ็ดเล่นๆสวัสดีครับพี่น้องครับอีสานสำมะปี๋มะลำมะลอยครับพอดีว่าเลี้ยงควายแล้วก็ผูกให้กินเฟืองแล้วครับ หลังจากเมื่อก่อนนั้นผมได้เห็ดเผาะมา <laughs> สองสามดอกครับพี่น้องบัดนี้เดี๋ยวสิลองไปหาเบิ่งครับพอหลังจากเมื่อนั้นสองสามมือแล้วไปหาเบิ่งว่ามันสิได้บ่ครับพี่น้องที่เอาใส่ซ้วยใบไม้นี่ครับ <laughs> เดี๋ยวด้านหลังผมนี่แหละครับพี่น้องเดี๋ยวลองไปหาเบิ่งครับผมซุ่มเด็กๆซุ่มนี่ก็ผูก เอาเฟืองให้กินแล้วครับ เดี๋ยว เอามาหาเห็ดเผาะดีกว่าครับ เมื่อนั้น ผมหาเอาอยู่แถวนี้แหละครับพี่น้อง โอ้โหว่าสิพ่อวะครับ <laughs> มาลุ้นน้ำกันครับผม ย่างหาไปจังซี่แหละครับ ที่ได้ให้พี่น้องเบิ้งเมื่อนี่แหม่ <laughs> เอา หาไปเรื่อยๆครับ ผมว่าผมต้องเจอละ แต่ก่อนนี่เห็ดเผาะหลายครับพี่น้อง อยู่หน้านี่ แถวนี้ล่ะครับ แถวแถวนี้ขึ้นไปนี่พี่น้องแต่ก่อนนี่โอ้ยเป็นดงเห็ดเผาะเลยครับ มันต้องเจอที่หน้า โอ้นี่ดิพี่น้อง นี่ครับพี่น้องครับ เห็ดเผาะตัวครับนี่ โอ้ย โอ้ยคือแตกไหม นี่ครับ นี่พี่น้องนี่ครับ โอ้ยได้การครับได้การ นี่ครับ อันนี้เห็ดเผาะฝายครับพี่น้องแตกง่ายๆเลยสีขาวๆนี่ครับ เห็ดเผาะฝายครับ เดี๋ยวเอาใส่นี่ไว้ก่อนครับ นานได้เบิ้งแล้วครับพี่น้อง ได้เบิ้งแล้วครับได้เบิ้งแล้ว มีอีกบ่ อุ้ยนี่เด้ครับ นี่ดิพี่น้อง นี่ครับ อีกสองดอกครับนี่ครับดอกหนึ่ง โอ้ย นี่ครับเห็ดเผาะ นะครับได้ โอ้ย อันนี้เห็ดเผาะหนังได้พี่น้องนี่ มันเน่าแล้วครับ แสดงว่าขั้นนี้นี่มีได้นี่ครับ นี่ดีพี่น้อง นี่ครับ เอา นี่ปบฟ้าวแล้วพี่น้อง อันนั้นดอกเถามันครับ ได้การได้การครับพี่น้อง ในที่สุด ผมก็หาเห็ดเผาะให้พี่น้องเบิ่งได้แล้ว <laughs> นี่ครับนี่ครับ นี่ครับ เป็นไงครับ นี่พี่น้อง เฮ้ย ได้การได้การ ที่สุด <laughs> ผมก็หาเห็ดเผาะให้เบิ่งได้แล้วครับ <laughs> บ่เฝ้าครับพี่น้องเดี๋ยวหาพี่อีกครับ ไปทางใดล่ะ โอ้ย นี่แม่นบ่พี่น้องนี่ นี่ครับ โอ้ดอกน้อยแท้ โอ้ย เฮ้ยเด็ดหลายๆเนี่ยนะเห็นพ่อหมูใหญ่ๆเนี่ยนะ แต่พอเพิ่นว่าแต่ก่อนมันออกหลายครับพี่น้อง อันนี้มันหัวก็ออกมั้งพ่อ แต่ก่อนจะเอาแถวใด นี่แหละผมก็
หน้าให้หน้าเออน้ำมูโลเขาแท้นี่แหละ
ผมก็เอาแถวนี้แหละนี่
นี่น้ำมันนี่ออกหมดพอหา
เห็นบ่
เออน้ำมันน้ำมูจัง
นานพี่น้อง เขาต้องหาแถวนี้แหละครับ นี่ดีพี่น้องอุ้ยครับ
มันจะออกน้ำมูหาหรือมันจะเป็นจุ่มน้ำมูโลเขาแท้จะสิแหละเราเอาสิ
เบิ่งเนี่ยครับ นี่ครับ นี่พี่น้อง
เราเอาสิแบบนี้ มันบ่ทันออกร้ายก็ดอกนี่มันจะออก ออกคู่ข้างนั่นข้างนี่ได้มันออก
ดอกมันยังน้อยอยู่พ่อ
ขวดเอาหนอนมันก็เท่า
เดี๋ยวผู้อื่นมาหาได้นี่
เออ
<laughs> นี่ครับ
คัดขาเฮาแถวกกุ้งใหญ่น่ะ
หาเห็ดต้องหาจังทีครับพี่น้องเห็ดพอต้องนั่งหาเคลียร์หาไปครับ <laughs>
ขนาดดอกยามันน้ำหมด
เห็นอยู่บ่ตาเจ้าเดี๋ยวเดี๋ยวหาไปนี่แหละครับพี่น้องนี่พี่น้องอุ้ยนี่ครับนี่ครับ พี่น้องเห็นบ่ครับ นี่พี่น้องนี่ ได้อีกแล้วสองดอกครับ นั่น ไปมาม่าก็ได้สิบกว่าดอกนะครับพี่น้องนี่ <laughs> ได้การครับได้การ เอา หาไปหามาก็ได้ไล่ได้พอ
ออกก็น้ำหมูน้ำหมูหันออกมาเหมือนเออน้ำหมูจะขี่เขาน้ำหมูนี่
นี่พี่น้อง
ให้นี่ก็ออกออกก็หอดนั่น
นี่พี่น้อง
มาข้างกระแทน้ำหมูจะขี่
เห็นบ่ครับ อันเป็นอย่างเขาจังหูครับ
น้ำมันออกมันออกมาน้ำหมูนี่ออกหมดเลย
มันสีมี มันสีมีใยขาวๆครับพี่น้องอยู่ดินครับ อันครับได้การพี่น้องได้การ <laughs> นี่พี่น้องเห็นบ่ครับ นี่ครับ นี่พี่น้องเห็นบ่ครับนี่แหละครับเห็ดผอ นี่ครับ เห็นบ่พี่น้องอันนี้ก็เห็ดผอเด้พี่น้อง <laughs> เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเก็บดีๆครับ นี่พี่น้องที่ผมชี้ให้พี่น้องเบิ้งเมื่อกี้นี่ครับ นี่ครับผมดอกงามๆครับ อันนี้ครับผม โอ้ย ดอกนี่นี่เป่งๆเลยครับพี่น้องครับ <laughs> ได้การครับได้การได้การ หาไปหามาได้หลายแล้วครับพี่น้องเดี๋ยวหาไปอีกครับ นี่ดีพี่น้อง นี่ดีครับ ได้การครับได้การ นี่ดอกเถามันครับพี่น้องอีปูสังกะสาอีญาสังกะสีมันครับ <laughs> นี่ครับมันออกอยู่ข้างๆกันนี่ครับดอกนี้ <laughs> ได้การได้การครับพี่น้อง นี่ครับ โอ้แต่ยังหน่อยอยู่พี่น้องก็บ่เป็นหยังครับเอาไปผสมกัน นี่เห็นห้อยเก่าผมเอาวงยานนี่โอ้ยเอาบ่เหมือนครับพี่น้อง <laughs> อันนี้ดอกน้อยๆนึงเอาไว้นี่ครับ บ่เอาไปแล้วครับพี่น้อง เอา <laughs> โอ้ยพี่น้องเมือง เป็นไงครับ สองดอกครับผม โอ้ยอยู่ใต้ใบไม้ครับ เบิ่งแน่ครับพี่น้อง <laughs> ได้การนี่น้องได้การ โอ้ซ่อนอยู่นี่นี่เองครับผม เบิ่งครับ ได้หลายแล้วครับ <laughs> ว่าสิเฮ็ดเล่นๆเป็นกับแกล้มไม่หลีพี่น้อง เดี๋ยว ต้องเคลียร์หาดูครับ <laughs> เมื่อกี้นี่ อยู่ใต้ใบไม้ครับ เออ จะไปอยู่ใต้ใบไม้อีกที
นี่ ไปไว้เพิ่นอ๋อ
ไปเก็บมากก็ได้อยู่เด้ <laughs> เมื่อนั้นผมเอาอยู่แถวนี้เนาะพี่น้องเนาะ ผมก็จำบ่ได้แล้ว เบิ่งครับหาไปหามาครับ เบิ่งสปอร์มันครับพี่น้อง ผมจะบีบให้เบิ่งนะครับ ปุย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  <laughs> ดอกเก่ามันอยู่นี่ มันก็ต้องอยู่แถวนี้แหละครับพี่น้อง โอ้นั่นนะครับ <laughs> พี่น้องครับเจอแล้วครับ นี่พี่น้องครับนี่ครับนี่ครับเห็นบ่ครับ เห็นดอกเก่ามันมันก็ต้องอยู่แถวนี้ครับผม นี่พี่น้องได้การครับ เดี๋ยวหาไปอีกครับหาไปอีกเดี๋ยวหาไปแถวนี้แหละครับ ก่อนสีเศร้านี่ บ่ได้อีกจักดอกสองดอกบ่เนาะ บ่มีอีกดอกพี่น้อง แดดร้อนครับเมื่อยแล้วครับ <laughs> ได้อยู่ครับเดี๋ยวเราจังไปสรุปกันที่หลังครับเดี๋ยวขึ้นไปเก็บผักติ้วหัวหน้าครับเดี๋ยวเอามาใส่พี่น้องเดี๋ยวจะได้ไปอ๋อออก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 กินเที่ยงครับผมเดี๋ยวไปเก็บผักติ้วยกโคกครับ ผักติ้วกับมีบ่แพ้ครับบ่แพ้ครับ <laughs> อิหยังบ่แพ้บ่แพ้ก็คือมีเยอะแยะนั่นแหละครับพี่น้อง เอาบ่แพ้ครับ <laughs> ความหมายของคำเล่าแพ้ก็คือชนะล่ะพี่น้อง เอาบ่แพ้ก็คือเอาบ่ชนะชนะครับ <laughs> เอาบ่หมดนั่นแหละครับ คุณพี่น้อง ยอดมันครับ ต้นเตียวสม เต็มหนึ่งครับผมคุณ กำลัง กำลังใส่ยอด เดี๋ยวหาเลือกเก็บเอายอดงามๆครับพี่น้อง เบิ่งนี่ครับ นี่ครับ นี่ เอ้ย มีบ่แพ้ครับมีบ่แพ้ นี่นะครับ พี่น้อง โอ้ย นี่ครับ ทางพี่ก็มีครับ นะครับ โอ้ เอา พอละครับเอาสำนีละ นี่พี่น้องครับเป็นไดครับเห็ดผอผมครับ ได้การครับพี่น้องได้การอันนี้กับผักติ้วครับเก็บมาแต่หัวหน้าเห็ดผอกะย่างเก็บเอาอยู่ให้หน้านี่ครับคิดว่าสิบ่ได้หลายปานนี้ครับพี่น้องอันนี้ถ้าเอาไปใส่แก้วกาแฟเซเว่นนะกับพอดีเต็มครับพี่น้อง กะ ได้อ๋อหนึ่งอิ่มผู้หนึ่งกินอิ่มครับพี่น้องนี่คิดว่าที่เฮ็ดเล่นๆซื่อๆครับคิดว่าสิบ่ได้ให้พี่น้องเบิ่งเด้ครับนี่เห็ดผอนี่ คิดว่าสิ เก็บเอ็นย่างใบเล่นๆซื่อๆครับคิดว่าสิบ่ได้หลายปานนี้ครับขอบคุณพี่ขอบคุณน้องอะไรครับมื้อนี้อีสานสำมะปี๋มันลำมันลอยครับพาพี่น้องเก็บเห็ดผอเล่นๆได้อีหลีครับผมสวัสดีครับ <laughs>